ดือนของพฤศจิกายนนะครับ บรรยากาศในพื้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นนานะครับ บรรยากาศมีคนทำนา มีคนที่ทำนาก็มีนะครับ ไถนาก็มีนะ <coughs> นะครับ ข้างๆ สวนนะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำที่ออกจากที่เป็นอะไรนะ ที่เป็นนาที่เขาทำนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สวนก็อยู่ในล้อมรอบกับพื้นนานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการยกร่องนะครับ โดยใช้แมคโครนะครับ ขุดไปเป็นร่องๆ ประมาณสี่ร่องนะครับ ทีนี้ผมเมื่อวานก็ทำเป็นที่เป็นลักษณะโคกเพื่อที่จะปลูกต้นทุเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ ทำเสร็จไปแล้วนะครับ นะ ก็มีแถวนู้นก็เสร็จแล้วนะครับ ตั้งแต่นู้นนะ มีหกโคกนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีหกโคกเหมือนกันนะครับ โคกนี้ก็ต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับ นะ ก็ต้องทำให้ใหญ่แล้วก็ให้สูง เพื่อป้องกันน้ำท่วมในอนาคตได้นะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ปลูกต้นทุเรียนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปลูกต้นทุเรียน อันนี้ก็ปลูกต้นทุเรียนเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นพื้นนานะ พื้นนาหมดเลยนะครับ ยาวไปถึงจุดนู้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ประมาณหลายพันไร่นะครับ ตั้งแต่ตรงนู้นเป็นภูเขานะครับ แล้วก็ล้อมรอบโดยภูเขานะครับ ตรงนี้คือเป็นพื้นที่น่าจะเป็นแอ่งน้ำนะครับ เป็นทางระบายน้ำออกไปสู่ร่องน้ำแล้วก็แม่น้ำต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำสวนนะครับท่านผู้ชมครับ จะต้องระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับ ปีที่แล้วนะครับ น้ำท่วมหนัก ต้นทุเรียนก็ตายหลายต้นนะครับ ของผมเองก็ตายหลายต้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่อยากจะลงต้นทุเรียนก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องยกร่องตรงนี้ก่อนนะครับ ยกก่อนแล้วก็หลังจากนั้นดูซิว่าน้ำมันมาระดับไหนนะครับ แล้วดูเส้นว่ามันขึ้นมาตรงไหนเราก็มาร์กไว้แล้วเราก็จะทำเขาเรียกอะไรนะโคกให้มันสูงกว่าเดิมนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นได้โคกต้นทุเรียนเพื่อที่จะปลูกต้นทุเรียนต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่มือใหม่ที่จะทำสวนนะครับทำไมต้องทำโคกทุเรียนนะครับ มันมีความสำคัญยังไงนะครับ ก็คือโคกทุเรียนนะครับ มันสำคัญก็คือเราต้องการที่จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับ มันสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำนะครับ มันลงไปแล้วก็ไม่ขัง แล้วก็ทำให้ระบบรากของต้นทุเรียนไม่มีปัญหาหรือว่ารากเน่าโคนเน่านะครับ ข้างหน้าเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ก็คือต้นกล้วยนะครับ ใกล้ๆต้นกล้วยผมก็ทำโคกนะครับ ผมลงกล้วยก่อนนะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ทำโคกต้นทุเรียนตอนนั้น ยังไม่คิดที่จะปลูกต้นทุเรียน ไปไปมาๆก็ไหนๆก็ทำแล้ว ไม่รู้ว่าคิดยังไงนะ ตอนแรกๆที่ยกโคกยกร่องนี้ครับไม่ได้อยากจะปลูกต้นทุเรียนนะครับ กลัวว่าน้ำมันจะท่วม แต่คิดไปคิดมานะครับ พืชที่อยู่ในพื้นที่ครับ ไม่มีพืชตัวไหนนะครับ ที่จะสร้างมูลค่าเท่ากับต้นทุเรียนนะครับ และในขณะที่ต้นทุเรียนก็ราคาถ้ามันจะลงมากิโลละ 60 บาท ก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ถ้าลงไปมากน้อยกว่านี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เราก็สามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากต้นทุเรียนไม่ใช่ลูกทุเรียนได้เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับ เวลาทำโคกต้นทุเรียนนะครับ บางคนก็จะใช้ดินถมก็มี บางคนก็จะใช้ดินมาทับใหม่นะก็คือหมายความว่าปลูกต้นทุเรียนก่อนแล้วก็ค่อยดินมาโปะนะครับ วิธีนั้นผมไม่แนะนำนะครับ แต่วิธีที่ผมอยากจะแนะนำก็คือให้ท่านผู้ชมทำโคกไปก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจใครจะว่ายังไงนะครับทำเกษตรนะครับต้องลงทุนก่อนระบบน้ำระบบโคกระบบอะไรทุกนี้ของต้นทุเรียนมีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะทำโคกต้นทุเรียนให้นะครับท่านผู้ชมครับวันที่2นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำโคกนะลองทำดูนะครับไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับ เราสามารถที่จะเตรียมนะครับ เวลาทำนะจับจอบจับอะไรอย่าลืมนะครับ ใช้ถุงมือนะครับ กัน นะถุงมืออาจจะไม่สวยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ป้องกันพวกเรา ป้องกันนะสิ่ง ขีดข่วนอะไรพวกนี้ครับ นะ ผมดูนะครับ สีมันคนละอย่างเลย อันนี้อีกข้างหนึ่ง นะ ยังไงก็ได้นะครับ ขอให้เราทำเกษตรก็โอเคนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำโคกนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ออกกำลังกายยามเย็นนะครับ แบบ แอโรบิก แข็ง ถ้าดินแข็งแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ มันต้องใช้แรงนะ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นะ ดินแข็งเพราะว่า เวลาแมคโครยอ ขุดนะครับ ก็เอาดินที่เป็นดินเหนียวอยู่ ชั้นใต้ล่างครับ ขุดมาตั้งชั้นบนนะครับ วันนี้มีแดดนะครับ กลางวัน เอ้ย ไม่ใช่ ตอนเย็นนะครับ เมื่อวานไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ นะ เวลาเราทำเนี่ยครับ ทำเรื่อยๆ นะครับ โอ้ ตอนนี้ลมแรงดีนะครับ โทรศัพท์มันก็สั่นไปเรื่อยๆ โคกไม่ได้ตรงอะไรมาก เล่นอย่างเดียว เล่นสูง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 กว่านาทีนะครับ ยังไม่เสร็จเลย <laughs> มันใช้แรงนะครับ อาจจะต้องหอบไว้ไปข้างหนึ่งเลยครับ โอเค ขอบคุณสำหรับคนที่ยังอยู่นะครับ สองท่านนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ต้องขอการขุดหาทราย คุยไม่ออก ต้องใช้แรงครับ โอเคนะครับ ก็สูงระดับหนึ่งนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สูงประมาณเกือบๆ น่าจะได้ 40-50 เซนครับ พอเราได้ระดับแบบนี้เราก็ต้องเกลี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้มันโคกมันแน่นนะครับ ต้องมีการเหยียบ ต้องให้มันโอเคนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ มันก็จะสร้างฐาน ฐานมันจะกว้างไปเรื่อยๆ กว้างไปเรื่อยๆ มันก็จะได้โคกประจำ แล้วก็เอาดินมากลบต่อ เนี่ยครับ จากนั้นก็เอาเท้ามาเหยียบเนี่ยครับ มันจะได้แน่น ถ้าจะให้เร็ว ถ้าเรามีงบประมาณสูง สั่งแมคโครให้ขุดเลย ให้เป็นโคกไปเลยครับ มันจะได้ประหยัดแรง แต่สำหรับคนที่งบน้อยแบบผมนะ ทำอย่างที่ผมทำนี่แหละครับ นะ งบน้อยก็ทำเกษตรได้ นี่ผ่านไป 20 นาทีแล้ว อร่อย ยังไม่เสร็จเลย <coughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพาไปใกล้ๆนะครับ อันนี้คือโคกที่กะว่าจะปลูกทุเรียนนะครับ อันนี้นะครับ ก็ความสูงก็ประมาณน่าจะ 30 เซนติเมตรได้นะครับ ดินตรงนี้ก็คือเป็นดินที่แมคโครได้ขุดออกมานะครับ ถามว่าเป็นดินดีไหม ณ ตอนนี้ก็คือยังเป็นดินที่เป็นประเภทที่ว่าเป็นดินเหนียวผสมทรายนิดหนึ่งนะครับ ปลูกทุเรียนได้ไหม น่าจะโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาปลูกได้ตรงนี้ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ แค่เราลงต้นทุเรียนบ้านก่อนนะครับ ตามด้วยต้นทุเรียนที่เป็นพันธุ์หมอนทองก็ได้ หรือว่ามูซังคิง ก็น่าจะได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้พอหลังจากที่เราได้ทำเป็นโคกลักษณะอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ต้องรอให้โคกตรงนี้ครับ มีการผ่อนตัวแล้วก็ขยายอะไรเขาเรียก ระบายความร้อน ภายในตรงนี้มันจะร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ และรวมถึงไอ้พวกที่เป็นเศษพวกนี้ครับที่อยู่ภายใต้โคกตรงนี้ มันเกิดกระบวนการหมัก มันก็จะปลดปล่อยความร้อนออกมา อย่าเพิ่งปลูกเลยนะครับ รอให้ ไอ้เจ้าเศษหญ้าไอ้พวกนี้เกิดการ ย่อยสลายไปก่อน แล้วมันก็จะทำให้ เกิดปุ๋ยอยู่ในด้วย นะครับ แล้วก็เกิดพวกฮิวมัส แล้วก็พวก ที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โอ้ลมแรงดีมากเลย เย็นร้อนๆแบบนี้ นะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศนะครับ รอบๆนะ ให้ดู เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มันเป็นอยู่กลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีแล้วก็มีคนทำนา มีทุกอย่างนะครับตอนนี้ นะครับ ยกเว้นคนทำงานไม่ใช่ครับ ข้างหน้าก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ตรงนี้ก็โคกต้นทุเรียนปลูก ใกล้กันไม่เป็นไร นะ โอเคนะครับ ใครมีอะไรจะแลกเปลี่ยนสามารถที่จะพิมพ์ผ่านทาง ไลฟ์สดนี้ได้ แล้วก็ตามช่อง Kampung-Sci Channel ของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้แลกเปลี่ยนในการทำ ต้นทุเรียนโคต้น แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอพวกเราโชคดีนะครับ